สวัสดีครับผม
สวัสดีคร
กัลับมาเจอพวกเราสองคนอีกครั้งนะครับผมใน
บ
Brother Reaction วู้ฮู้วันนี้
ยู เมื่อกี้ทำนิ้วไม่ถูกเลยกู
วันนี้เราจะทำงี้
มามาแค่สองคนเออตอนแรก
วันนี้มาแค่สองคนกันนะครับผมพอดีพี่ชาเราติดภารกิจนะฮะซึ่งวันนี้เราก็เลยจะมา
ครับผม ครับผม
Reaction กัน
ครับผม
โอ้
กลับมากับเขาเรียกว่าเป็น
มา ครับ
T-Pop T-Pop วงเก่าวงแก่ไม่ใช่วงเก่าวงแก่ของของของประเทศนะ
ซึ่ง วันนี้เรามากับ PROXIE ชื่อเพลง
Bad Shawty นะครับ
Bad Shawty
Shawty Shawty ไม่แน่ Shawty แหละหนึ่งเดือนที่ผ่านมาช่วงนี้
Shawty นะ
T-Pop ก็ค่อนข้างจะเขาเรียกว่าอะไรเดือดอืมคนขึ้นมาทั้งโอ้โหหลายวงอะ
เดือด อืมเห็นมีแบบมีมีหมดเลยนะครับไม่ว่าจะแบบนอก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 จากน้องน้องวงนี้เนาะก็มีหลายวงนะครับผม
นะฮะ ครับ มีอีกมีอีกนะครับ
เนาะโอเค
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ
นะครับแต่ก่อนไปรับชมกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ
ไปครับ
ไปลุยกันสำหรับ PROXIE Bad Shawty
Proxie Bad Shawty
Go พอนสึเฮ้ย
PROXIE PROXIE
มีเอ้ยเชี่ยได้ว่ะ
PROXIE เฮ้ยเฮ้ยหมูท้าว่ะเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะไอชาบูชาบูเออ
ร้านหมูเฮ้ย จิ้มจุ่ม จิ้มจุ่ม
ชาชาบูชาบูนะ
จิ้มจุ่มจิ้มจุ่ม
ชาบูชาบูนะ
เฮ้ย
เฮ้ยดนตรีมันเหมือนใหม่อย่างฮู้ใหม่อย่างฮี่
อาจจะใช่
เอ๊ะ
เฮ้ยใช่เลย
เฮ้ย เอ้ยพี่เคยเห็นน้องออกอันนี้แบบออกแบบแนวสามชาติหน่อยๆหรือกูคิดเองวะ
เออ ใช่ใช่สามชา
เอ๊ะ เหมือนรถแรงเฟอร์รารี่
เย้
อ๋อเพลงนี้เหรอ อ๋อ Bad Shawty ไป
เอ๊ะโคตรโคตรไอเนี่ยโคตรสงกรานต์อะ
เออรู้เลยว่าเพลงนี้ออกก่อนสงกรานต์ชัวร์
เฮ้ยใช่หรือเปล่า
น่าจะใช่ก็หนึ่งเดือนที่แล้วก็เมษาป่ะ
อ่า เอา
โคตรชอบ
ไอ้เหี้ยโคตรโคตร เย้
เอ๊ะเป็นหม้อชาบูด้วย
คือนี้ก็เป็นจะเป็นกรีนของอยู่เนี่ย
อ่าเป็นกรีนเป็นกรีนอยู่ในหม้อ
แล้ว
เอ๊ะโอ้โหโคตรสงกรานต์
เยสมีเขาเรียกมีอะไรนะมีอีที่อะไรนะมีของยังโอมอ่ะ
มี
อี
เอ๊ะ ไม่คิดว่า PROXIE จะทำมาแนวนี้
ฮ่า
เอ้า
รัตรัตนชัย
PROXIE
เยโลเอวอย่างได้
เออแต่ละคนเอวอย่างได้ เอ๊ะ
อย่าให้รอนะพอฉันเลย
<laughs> ถ้าเต้นโคตรเกรียนเลย
เชี่ย ว่าสงกรานต์นี้เพลงนี้น่าจะเดือดนะ
ใช่เออเพลงนี้น่าจะเดือดนะสงกรานต์ ดูสเต็ปการเต้นด้วย
สแกนสแกนเด็กสแกนสแกน
ไม่ได้มาเล่นเล่น
สแกน
<laughs> โยกเอวกันเก่งเหลือเกิน
To play bad shorty in this game.
แล้วคือมันต้องเป็นคณะมันไม่ต้องเป็นสามล้อไอ้ยมันไม่ต้องเป็นสองแถวนะ
สองแถวสองแถว
Bad Shawty ดูเธอเต้นหน้ารถ
อ๋อ
เธอเต้นโชว์คนแก่เธอเต้นโชว์เพื่อนหน้าเวที
แบดชอรี่
Bad Shawty ช่วยดึงเธอลงมาทีแค่นี้พอ dance floor จะมา
เย่เลย
Oh my lady she
ไอ้เหมารอบเหมา
ไอ้เหี้ยท่านี้โคตรกวนตีนเลย
Make me crazy please come down with
เพลงเน้นเอวนี่หว่า
เออ
The floor tonight Bad Shawty
ท่านี้ด้วย
เฮ้ย
จริตแต่ละคนนี่อย่างได้
เชื่อแต่ชุดแต่ชุดนั่งเฟียนะ
เออ
แล้วแล้วคือเห็นว่ามึงเห็นเห็นเห็นซับป่ะ
เออ
ซับแม่งเหมือนแบบเพลงสมัยก่อน
มัน สมัยก่อน
เย้ทุกเฮ้ย
อันนี้ทุบเลย โอเคมอแตก
เฮ้ย
มอหายไป
อ๋อ
อ๋อ สุดยอดสุดยอด
เพลงนี้น่าจะมาใครทำล่ะ
โอ้โห เอฟ Hero
Fucking Hero โอ้โห lyric ด้วยนะเนี่ย
โคตรเดือด
ผมว่า
เจ๋ง
ผมว่าเห็นว่าเพลงนี้นะเพลงนี้
อืม
choreograph คนที่คิดท่าเต้นอะไม่ต้องใส่เยอะ
อืม
ให้น้องฟังคือให้น้อง
เออ
PROXIE ทุกคนฟังเพลงก่อน
ใช่แล้วก็บอกว่าอะไรก็ได้ขอเน้นเอวเน้นเอว
คราวนี้
<laughs> เน้นเอว
เอานี้เอาตามใจของคุณ
เออ
เอาไปเลยมึงมึงเต้นไปเลยมึงได้ฟังเพลงนี้
นะ ไม่เคยไม่เคยเห็น PROXIE ในในแบบนี้เลยนะแบบไม่เคยเลยคือเอาจริงเพลงนี้เคยได้ยินมาก่อนเพราะว่าช่วงนี้มันผ่านสงกรานต์มาแล้วเนาะแล้วก็ได้ยินมาผ่านหูแต่ไม่คิดว่าเป็นเพลงของ
อืม อืม ครับ
PROXIE จริงๆ
เอาเหรอ
เออคิวเคยได้ยินแล้ว
อืม
ไอ้ที่ใช้แบบแบบดนตรีเหมือนไอ้เพลงอะไรวะมันเพลง Chicken มันมันชื่อมันชื่อหนังเรื่องอะไรวะลืมแล้ว
เค มันคือมันชื่อ Chicken อะไรสักอย่างเนี่ย ที่
Chicken Little
เออที่เป็นที่ที่เป็นไก่ตัวเล็กแล้วก็แล้วก็มาเต้นตอนสมัยเด็กๆถ้าใครจำได้เนาะ
เออ เออ ใช่ใช่คือใช่ คือ ref มันมาจากเพลงนั้นเลยแล้วก็แบบดนตรีก็ใช่เนาะทุกอย่างใช่หมดอะไรเงี้ย
คือเขาเรียกมันมีมันมันมีมันมีศัพท์อยู่ที่เอาดนตรีของอีกเพลงหนึ่งคือมันอาจจะไม่ใช่ mixtape มั้งมันเขาเรียกว่าอะไรสักอย่างนึงอ่ะ
อืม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 
มันมันมันมีอย่างเราเคยฟังเพลงอื่นก็จะมีเอา
เอาเพลงเก่ามา
ดนตรีช่วงหนึ่งของมามาทำเพลงใหม่เงี้ยผมจำชื่อ
อ่า อ่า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 
ศัพท์ไม่ได้นะ
แต่เจ๋งเจ๋งเจ๋งเลยแล้วก็แบบว่าถือว่าทุกอย่างนะทั้งธีม
ครับ
เอ็ม วี เอยเสื้อผงเสื้อผ้าก็คือเข้ากับสงกรานต์เลยรู้เลยว่าแบบมาเพื่อสงกรานต์
อืม จริงเพราะว่ามันมาเนี่ยมันมาเมื่อแปดเมษาแปลว่าเมษาเนี่ยแปลว่าเขาเรียกนะมัน
ใช่ อีกอีกไม่กี่วันก็สงกรานต์แล้วเนี่ย
แปลว่าปล่อยก่อนแปลว่าปล่อยก่อน
ปล่อยก่อนสงกรานต์นะฮะปล่อยให้คนมาร้องก่อนสักอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วเอาจริงเนื้อเพลงไม่ได้จำยากเลยเขาจะวนๆอยู่เธอเต้นหน้ารถแห่
อืม
เธอเต้นเต้นโชว์คนแก่เอออะไรอย่างนั้นนะฮะ
อีกี้อีกี้ อีกี้อีกี้ เออ
ถือว่าน่าจะเป็นเพลงที่เออตอนสงกรานต์น่าจะมันกันน่าดูเป็นอีกกลิ่นหนึ่งของ PROXIE นะเหมือนแบบอย่างที่เขาพูดกันนะที่บอกว่าแบบว่าคนไทยนี่มีแบบว่าสามชาติในจิตใจกันทุกคนอยู่แล้ว
เป็นกลิ่น จริง จริง เพราะว่าเราจะ ได้หมด
<laughs> นะ
เพลงอะไรก็แล้วแต่นะครับไปโยนเข้าสามชาติได้หมด
เออได้หมดนะครับคนไทยนี่
เป็นดนตรีที่แบบลงตัวที่สุด
ของโปรดนะครับ
สุดยอดสุดยอด
โอเคสุดยอด
วู้
ใครชอบก็ไปติดตามน้องๆดูนะครับน้อง
โอ
PROXIE ทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วแล้วก็
้ ครับ
ก็รอเพลงใหม่น้องๆออกมาเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวเราก็จะ react เรื่อยๆครับ
อืม โอเคขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามจนถึงตอนนี้นะครับถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรเราทั้งสองคนขอประทานโทษไปด้วยครับ
ครับผม ครับผม
โอเคนะครับแล้วก่อนจากกันไป
ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่
นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเด้อวันนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับผม บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับผม
เจอกันคลิปหน้าครับ